ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหก ชื่อตอนว่า ฉันกลับมาแล้ว ในเขตจิงเฟิง หลินเฟิงที่กำลังเล่นรถบัมอยู่กับมู่ชินชินนั่นเอง เขาไม่ได้รู้เลยว่าทำไมจู่ๆบางสิ่งบางอย่างภายในใจของเขา จึงได้ถูกกระตุ้นขึ้นมา ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขาทิ้งมันไปนานแล้ว สิ่งที่เผลอปล่อยให้มันหายไปโดยไม่รู้ตัว ในตอนนี้มันกำลังกลับมา ในจังหวะต่อมาร่างเงาของหญิงสาวคนนั้นก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขา ซึ่งเธอนั้นดูอ่อนแอลงไปมาก เธอที่เป็นความทรงจำซึ่งหลงเหลืออยู่ภายในจิตใจส่วนลึกของจิตใจของเขา มันทำเอาหลินเฟิงตกอยู่ในห้วงความรู้สึกมึนงง ในอีกฟากฝั่งตรงกันข้ามกับหลินเฟิงนั้น มู่ชินชินก็ขับรถบัมของเธอเข้ามาปะทะกับรถของหลินเฟิงอย่างแรง และในตอนนั้นด้วยความที่หลินเฟิงยังคงเหม่อลอยอยู่ มันเลยทำให้เขากระเด็นตกลงไปบนพื้นในทันที โอ้ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายเจ็บนะ มู่ชินชินมองไปยังหลินเฟิงที่เธอเพิ่งกระแทกให้เขาร่วงลงมาจากรถและกองอยู่บนพื้น ซึ่งนั่นทำให้เธอเป็นทุกข์ขึ้นมาในทันที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันสบายดี ถึงจะบอกออกไปอย่างนั้น แต่หลินเฟิงก็ยังมีอาการเหม่อลอยค้างอยู่ ทำไมกันนะ ทำไมจู่ๆถึงได้คิดถึงเธอขึ้นมาในตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือไง หลินเฟิงพลันกระซิบกับตัวเอง หลินเฟิง หลินเฟิง เฮ้ มู่ชินชินนั้นลองเรียกหลินเฟิงอยู่สองสามครั้ง และเมื่อเธอเห็นว่าหลินเฟิงไม่ตอบสนองอะไรเธอ เธอจึงรีบเขย่าหลินเฟิงที่อยู่ตรงหน้าของเธอขึ้นมาในทันที เธอ เธอเรียกฉันงั้นหรือ ในที่สุดหลินเฟิงก็รู้ตัว ก็ใช่น่ะสิ ฉันเรียกนายตั้งนานแล้ว วันนี้นายเป็นอะไรน่ะ ทำไมถึงดูแปลกๆแบบนี้ หรือว่านายคิดถึงผู้หญิงคนอื่นนอกจากฉันงั้นหรือ มู่ชินชินมองสีหน้าของหลินเฟิง ก่อนจะใช้มือปิดปากของตัวเอง และพูดออกมาด้วยความไม่พอใจสุดๆ ไม่ไม่หลินเฟิงยื่นมือออกไปอย่างร้อนรน ขณะที่เขาดันตัวเองขึ้นมาจากพื้นด้วย ในทางด้านของเด็กสาวที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจากในหลอดทดลอง เธอต้องการจะออกไป มันจึงทำให้เจ้าหน้าที่และพนักงานที่อยู่รอบๆห้อมล้อมเธอเอาไว้ และพยายามจะหยุดยั้งเธอ แต่เมื่อเธอสะบัดมือเพียงครั้งเดียว เหล่าเจ้าหน้าที่และพนักงานเหล่านั้นก็ถูกยกตัวลอยขึ้น และซัดเข้ากับกำแพง จนพวกเขาไปนอนหมอบอยู่กับพื้นเลย หญิงสาวมองไปยังคนเหล่านั้น ก่อนจะถอนหายใจออกมา ร่างกายของเธอหายไปจากห้องแลบก่อนที่วินาทีต่อมา เธอจะมาปรากฏตัวอยู่ในห้องควบคุมหลัก ซึ่งมันก็ทำให้ด็อกเตอร์สูงวัยและชายชราเกิดอาการกลัวออกมาแบบมากๆ หวานเอ๋อ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ด็อกเตอร์ชรามองไปยังภาพของหญิงสาวและเอ่ยถาม ด็อกเตอร์ที่อายุมากกว่าคนนี้และซูหวันเอ๋อนั้นก็อยู่ด้วยกันกับเขามาหลายเดือน พวกเขาจึงนับว่าเป็นเพื่อนกันได้ แต่ในตอนนี้ภายในดวงตาของซูหวันเอ๋อนั้น มีแต่ความเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด และเธอนั้นก็จ้องมองไปยังพวกเขาทั้งสองคนอยู่พักใหญ่ หลังจากที่มองไปยังสองผู้เฒ่ารวมๆสิบวินาทีแล้ว มันก็ดูเหมือนว่าเธอจะคิดและรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ หลังจากนั้นเธอจึงได้เอ่ยขึ้น ด็อกเตอร์ ฉันเหลือเวลาชีวิตอีกเท่าไหร่ ในทันทีที่ด็อกเตอร์ได้ยินดังนั้น เขาจึงช็อกไปเลย เขาไม่คิดว่าซูหว่านเอ๋อจะถามออกมาแบบนี้ในทันทีที่มาถึงที่นี่ และมันก็ทำให้เขาคิดไม่ออกเลยว่าจะตอบเธอไปอย่างไรดี ไม่ต้องกังวล แค่พูดออกไป ฉันไม่ทำอะไรหรอก ขอแค่พูดความจริงออกมาก็พอ ซูหว่านเอ๋อได้เอ่ยขึ้น สิบปี น้อยกว่าสิบปี หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง ด็อกเตอร์ที่ดิ้นรนเขาก็บอกกับซูหว่านเอ๋อในเรื่องนี้ น้อยกว่าสิบปีงั้นหรือ ซูหว่านเอ๋อพลันบ่นออกมาเสียงเบา ในกรณีที่เธอใช้พลังระดับ เอส เอส นั้น ทุกๆ ครั้งที่เธอใช้พลัง ชีวิตของเธอก็จะถูกลดลงไปหนึ่งปี แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ตระกูลของพวกเราพยายามจะหาอย่างอื่นมา เพื่อเติมเต็มพลังชีวิตของเธอให้ได้ ด็อกเตอร์ได้พูดกำชับออกไป เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก หลังจากนั้นร่างของซูหว่านเอ๋อก็ได้หายไป เหลือไว้เพียงเสียงของเธอที่สะท้อนอยู่ในห้วงอากาศว่า ฉันจะกลับบ้านก่อน จากนั้นช่วยส่งอะไรไปให้ฉันที ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือฟากฟ้า ณ เขตเมืองจิงเฟิง ในตอนที่เธอปรากฏตัวขึ้น ทั่วทั้งจิงเฟิงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันที ทุกๆคนที่บรรลุถึงระดับเอสขึ้นไป สามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งนี้ มันช่างน่ากลัวมากๆ แม้แต่หลินเฟิงและมู่ชินชินที่กำลังเล่นกันอยู่เอง ก็ยังรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายของความกลัว ที่ทำให้จิตใจของทั้งสองเต้นระรัวพร้อมกัน ในตอนนั้นภายในมิติของหลินเฟิง มังกรดำได้เกิดเสียงร้องลากยาวขึ้นมา มันดูเหมือนกับว่ามันได้ตรวจจับพบอะไรบางอย่างได้ ตั้งแต่ที่มังกรดำได้งอกเกล็ดขึ้นมาใหม่ ความแข็งแกร่งหนึ่งในสิบของมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาในเร็ววัน ซึ่งส่งผลให้ตัวของมันเกิดการพัฒนาอีกรอบ จากมังกรดำทั่วๆไป กลายเป็นราชามังกรทมิฬ ซึ่งนี่ทำให้ระดับความแข็งแกร่งของมันเทียบเคียงได้กับระดับ เอส เอส แล้ว นายก็รับรู้ได้เหมือนกันสินะ ราชาทมิฬ หลินเฟิงได้กล่าวถามออกมา เมื่อเห็นแล้วว่ามังกรดำมีการกลายร่าง หลินเฟิงก็ได้เปลี่ยนวิธีการเรียกมันเป็นราชาทมิฬ หรือไม่ก็ราชามังกรทมิฬแทน เพราะเนื่องจากอีกฝ่ายกลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว ขอรับนายท่าน ข้ารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่น่าสยดสยองที่สุดถึงระดับ เอส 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 เลยทีเดียว แสดงว่าจะต้องมีคนที่แข็งแกร่งถึงระดับ เอส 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 มาอย่างที่แห่งนี้แน่ๆ ราชาทมิฬได้พูดออกมาด้วยความตกใจ นายไม่รู้ แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ หลินเฟิงได้พูดขึ้น เพราะเขาก็ทำอะไรไม่ได้ กลิ่นอายนี้มีร่องรอยอะไรบางอย่างที่คุ้นเคย และก็ไม่ชอบมาพากลติดมาด้วย หลังจากที่เวลาผ่านมากว่าสิบปี ข้าเองก็ยังจำมันไม่ได้ ราชาทมิฬผันพูดเรื่องนี้ซ้ำๆ แต่กระนั้นเขาก็ยังคิดไม่ออก ไม่เป็นไรนา ยังไงก็ตาม ดูเหมือนเจ้าสิ่งนั้นจะยังไม่ได้รับรู้ถึงพวกเรานี่ ใช่ไหม หลังจากที่คิดเรื่องนี้ หลินเฟิงก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่า ถ้าฝั่งนั้นไม่ได้ตั้งใจมาหาพวกเขา แต่สิ่งที่เขาไม่รู้นั่นก็คือ สิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขานั้น แต่มันดันเกี่ยวข้องกับเขาเต็มๆ ในขณะที่หลินเฟิงนั้นกำลังจะเรียกมู่ชินชินให้กลับบ้าน และทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาก็สั่นขึ้นมา ซึ่งทำให้หลินเฟิงผู้ที่กำลังมีความสุข หยิบขึ้นมาดู แต่เมื่อเขาหยิบโทรศัพท์ออกมานั้น มันก็มีข้อความขึ้นมาว่า ฉันกลับมาแล้ว ข้อความง่ายๆ เพียงแค่สี่คำนี้ มันทำให้ทั่วทั้งร่างกายของหลินเฟิงนั้นปั่นสงัดราวกับโดนฟ้าผ่าลงมาอย่างรุนแรง เขาไม่รู้เลยว่าเวลาแบบนี้ควรจะมีความสุขหรือว่าทุกข์ดี หลินเฟิงมองไปยังมู่ชินชินโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในตอนนั้นมู่ชินชินก็มองมายังเขาด้วย เธอดูเหมือนว่าจะเห็นความผิดปกติในตัวของหลินเฟิง จึงตัดสินใจเอ่ยถาม วันนี้นายเป็นอะไรไป อะ ไม่ ไม่เป็นอะไร หลินเฟิงคิดถึงเรื่องนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดออกไป เขาไม่ต้องการที่จะทำร้ายจิตใจมู่ชินชิน เพราะยังไงซะ เธอคนนี้ก็รักเขามากอยู่เหมือนกัน ชินชิน วันนี้น่ะพวกเราเล่นกันมานานแล้ว กลับกันเถอะ หลินเฟิงได้พูดออกไป อืม เข้าใจแล้ว มู่ชินชินมองไปยังท้องฟ้า แล้วก็พบว่านี่มันก็ล่วงเลยมาถึงห้าโมงแล้ว มันก็เกือบจะมืดแล้วในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า กอดฉันหน่อยสิ เมื่อหลินเฟิงเตรียมจะเดินออกไป มู่ชินชินก็ได้อ้าแขนออกกว้าง และพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม โอเคโอเค ได้เลย เมื่อมองไปยังท่าทีที่น่ารักนั่น หลินเฟิงก็ได้อ้าแขนของเขาออก และเดินเข้าไปกอดเธอ เมื่อเห็นว่าหลินเฟิงเข้ามากอดเธอแล้วนั้น มู่ชินชินก็กระซิบข้างหูของเขา ฉันไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้นายเป็นอะไรไป แต่ฉันหวังว่าฉันจะช่วยทำให้นายใจเย็นลงได้นะ หลังจากพูดจบ เธอก็ได้หลับตาลง และกอดหลินเฟิงเอาไว้อย่างเงียบๆ ซึ่งนั่นทำให้หลินเฟิงเกิดความสงบมากขึ้นในใจของเขาอย่างแท้จริง หัวใจของเขาที่เคยร้อนรนก่อนหน้านี้ มันเริ่มเย็นลง พวกเขาทั้งสองกอดกันอยู่หลายนาที แต่อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงและมู่ชินชินยังไม่รู้เลยว่าในตอนนั้นบนฟากฟ้าเหนือพวกเขาทั้งสอง หญิงสาวคนหนึ่งได้จ้องมองลงมาเงียบๆอยู่นานแล้ว หญิงสาวคนนั้นกำหมัดแน่นพร้อมกับร้องไห้ออกมาเรื่อยๆ น้ำตานั่นไหลอาบแก้ม และตกลงมาที่ใบหน้าของหลินเฟิงที่กำลังโอบกอดหญิงสาวคนอื่นอยู่ หากมีใครสักคนได้เห็นสีหน้าของเธอในตอนนี้ คนคนนั้นก็คงจะต้องตกใจ เพราะเธอกำลังร้องไห้ ในขณะที่ทำหน้าเหยียดหยามไปด้วย ซึ่งในใจของเธอมันคือความทุกข์ที่พูดออกมาไม่ได้